สวัสดีค่ะ มาแนะนำรถกระบะมือสองให้ชมกันนะคะ ในวันนี้ก็เป็นรถกระบะสี่ประตูค่ะ Isuzu D-Max ปี ศูนย์ห้า สี่ประตูพร้อมใช้งานเลยนะคะ ฟรีดาวน์ด้วยค่ะทุกท่าน ภายในสวยๆ เกียร์ธรรมดากระจกเป็นมือหมุนเบาะหนังนะคะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ เบาะหนังสวยๆนะคะ พวงมาลัยเป็น power เครื่องเสียง ซี ดี ใช้งานได้ครบนะคะ ด้านหลังก็แม็กไลเนอร์สวยๆเลยค่ะ รถทรงดีพร้อมขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้เลยนะคะ ล้อแม็กยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางใหม่ค่ะทุกท่าน พร้อมใช้งานเลยนะคะ ทางใกล้ทางไกลเนาะ ใช้งานกันได้ปกติในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ สดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ Isuzu D-Max สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ มี Turbo ด้วยค่ะ รถปี ศูนย์ห้า เกียร์ธรรมดานะคะ ทรงสวยเอกสารครบนะคะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้ตามสมควรนะคะ ภายในกว้างๆค่ะ สวยสะอาดนะคะ รถคันนี้นะคะอยู่แถวปราณบุรีนะคะ โลตัสปราณบุรี สนใจยังไงท่านสามารถติดต่อคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เพื่อเป็นช่องทางสำหรับการติดต่อระหว่างผู้ที่สนใจกับผู้ขายนะคะ ถ้าถูกใจคุยเจรจากันได้โดยตรง นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง ขอให้ไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดเลยค่ะทุกท่าน ในวันนี้ก็แนะนำกันไว้ได้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ